สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงน้อยก็กำลังจะไปที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินนะคะอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 2566 ค่ะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะ ครึ้มมากเลย ทั้งครึ้มทั้งฝนนะคะ อากาศไม่ร้อนก็ดีอยู่นะสำหรับควาย อากาศร้อนมากๆควายไม่ค่อยไหวนะคะ สงสาร อากาศเย็นๆ อากาศฝนตกแบบนี้ กำลังดีเลยค่ะ ตลาดนาอินนะคะ ก็มีทุกวันเสาร์นะคะ มีวันเสาร์ เขาจะเริ่มเอาควายเข้ามาช่วงประมาณ ช่วงเช้านะคะ ตี 4 ตี 5ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะออกเที่ยงหลังเที่ยงนะคะ หลังเที่ยงบ่ายโมงประมาณนี้นะคะ ค่าเข้าตลาดนะคะ ไม่เสียนะ เสียแต่ค่าออกนะคะ เสียค่าออกทุกตัวตัวละ100นะคะ หญิงน้อยขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามชมนะคะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็มีหลายท่านอยู่นะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ อย่างเช่น คอมเมนต์ของท่านนี้นะคะ ก็เข้ามาให้กำลังใจหญิงน้อยเนาะหญิงน้อย ก็รู้สึกตื้นตันใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจอย่างมากนะคะ ก็ส่วนมากก็ ไม่ค่อยได้มีคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ก็เจอคอมเมนต์แบบนี้ ก็ดีใจนะคะ มีกำลังใจสู้ มีกำลังใจทำต่อไปค่ะบางท่านก็บอกว่า อยากดูวัวบ้างนะคะช่วงนี้คือหญิงน้อยอยู่โซนนี้มันก็จะมีควายนะคะ แล้วก็วัวก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหญิงน้อยยังไม่มีเวลาที่จะแบบว่าหาเวลาที่ลงตัวนะคะ ก็พยายามดูอยู่ว่า ตลาดในโซนนี้จะมีที่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่าหญิงน้อยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจะมองดูว่า ตรงไหนที่หญิงน้อยจะไปได้นะคะ ตรงนี้กำลังตอนนี้นะคะ หญิงน้อยกำลังมองตลาดอยู่ที่ตลาดดอนโกนะคะ ตลาดโคกระบือดอนโกนะคะเขาจะมีอยู่2 วันนะ เปลี่ยนเรื่อยๆเขาเปลี่ยนวันอยู่เรื่อยนะคะ ตอนนี้ก็หญิงน้อยก็ไปหาข้อมูลมาว่ามันก็จะมีประมาณวัน วันอังคารกับวันพุธนะคะเดี๋ยวมีโอกาสหญิงน้อยจะเอามาให้ดูนะคะ ว่าวัวทางเหนือนะคะ ทางนี้จะเป็นยังไงบ้าง ราคาเป็นยังไงนะคะ จะเหมือนทางภาคอีสานไหมนะคะ มันก็จะมี มองดูไว้หญิงน้อยดูที่ตลาดนัดดอนโก แล้วก็ตลาดนัด นครไทยนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็มีไปบ้าง ทุ่งเสลี่ยมนะคะก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาลง เดี๋ยวจะลงมาให้ดูนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าจะเลือกตรงไหน แล้วก็คือจะลงประจำเลย ถ้าลงก็คือลงประจำเลยนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ทุกคน ฝนตกอีกแล้วนะ ฝนตกนะคะ ทุกคน แรงด้วยค่ะ ตกแรงด้วย น่าจะตกทั้งวันหน้าอากาศแบบนี้ ค่ะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกแรงมากนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงนั่นถึงที่ตลาดนาอินนี่ฝนตกหรือเปล่านะคะ ก็ จากพิษณุโลกไปถึงนาอินก็ประมาณ 60 กิโลนะคะ แต่ว่าพยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าฝนตกนะคะ ฝนตก น่าจะครึ้มทั้งวันนะคะ ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เขาแจ้งมาบอกอยู่นะ ยังไงก็จะถ่ายมาให้FC ทุกท่านดูนะคะ ตลาดนาอินนะคะ เป็นตลาดควายที่ค่อนข้างที่จะถูกมากนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้รู้ได้เห็นได้อัปเดตราคาที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากให้ทุกท่านดูว่ามันราคามันจะเหมือนกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เลี้ยวมาก็เจอบ้านนาอินนะคะ บ้านนาอินเข้าไปอีกประมาณเท่าไหร่ 500 เมตรมั้ย ถึงไหม 300 ถึง 500 เมตรก็เลี้ยวขวาอยู่ข้างหน้าก็ถึงแล้วค่ะ ได้ค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ตลาดนัดโคกระบือนาอินค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
สวยควายงามต้องคนอุทัย
ควายสวยควายงามอันนี้เรามาถ่ายทีมงานทับทันนะคะ
ต้องควายอุทัย ครับ
ทุกคน
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
มีเสียงเรียกร้องบอกว่าถ่ายทีมงานทับทันควายทับทันให้หน่อยนะคะอันนี้เป็นทีมงานนะ
น่าได้เลยครับเนี่ยครับทันตัวจริงตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
อันนี้เป็นของลุงชำนาญเนาะ
ครับ
ลุงชำนาญเนี่ย ควายแก่นะคะตอนนี้นะอันนี้เป็นควายทับทันนะคะ มาจากทับทันเลยนะคะ เนี่ยเหนื่อยล้าเลยเนี่ย นอนโอ้ มาจากทับทันก็ประมาณ 200 โล
มาจาก
190 กว่าโล
200 โล
โดยรวมๆก็200 โลนะคะ สลบสลายแล้ว
ช่วงนี้ครับ บอกเลย จะหาควายสวยควายถูกต้องทับทันครับ
ต้องทับทันเนาะ
ถูก
นาอินก็ถูกนะคะนาอินก็ถูกถูกแล้วก็ยังถูกอีกเนาะ
ถูกแล้วถูกอีก
ถูกแล้วถูกอีกนะคะลุงเนาะ
ครับ
โอ้แล้วแต่ เขาก็
โอ้ยได้ดีใหญ่กว่านู้น
ได้
ตรงนี้
ดูตัวไหนคะลุงลุงดูตัวไหนคะ
เอา
เอาเอานี่เหรอ
ชุด เนี่ย ไอ้เนี่ย
ตะกอนี่เหรอ
ก็ดู
อ๋อ ดูราคาประมาณไหนคะลุง
8,000
ต่อเขาได้เท่าไหร่ละ8,000ได้ยังคะเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหมตะกอรุ่นๆเนาะ8,000น่าจะได้อยู่นะยังไม่ได้คุยกับเจ้าของใช่ไหมคะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวคุยกันนี่แหละของผมนี่แหละ
เออ ฮะ
ของผมนี่แหละ
อ๋อซื้อแล้ว ซื้อไว้แล้วนี่ยังไม่ได้พ่นเลยอ่ะ
ไม่ผมได้พ้นนัก
อ๋อไม่พ่นเนาะลุงก็ซื้อไว้แล้วนะตะกอเนาะ
เออไป
เออไปไป
เรามาแล้วประมาณเด้อดู
เออเดินดูเดินดูไป
เอาเนี่ยลูกเนี่ย
อันนี้กว่าได้พัน แม่ลูก
ตึกเลย
แม่ลูกใช่ไหมคะเนี่ยโอ้ยลูกน่ารักนะขน
ครับ ลูกตัดตึกก็อ้วนด้วย
เอออ้วนด้วยลูกประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
ประมาณเดือนเดียวไม่เกิน
แม่ก็สูงประมาณ130ได้มั้งเนี่ย
30 กว่า 30 บวกขึ้นไป
30 บวกขึ้นไป ลุงให้ ใช่อันนี้
พาเขามาดู นี้
อ๋อ แม่ 30,000 กว่า
เท่าไหร่ลุงอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
30,000 นิด
30,000 นิดนิดนิดเท่าไหร่อ่ะนิดอ่ะ
30,000 เดียว ไม่เกิน2,000
32
ครับผม
ให้32นะคะ เออของลุงมีส่งฟรีไหมคะเนี่ย
โอ้โหไม่ส่งครับหน้าคอกเดียว
อ๋อหน้าคอกนะหน้าคอกนะเออหน้าคอก
หน้าคอกอย่างเดียวเลย ส่งมาไม่เจ้าที่ไม่แห่งไปไม่
ตัวนี้นะคะชุดนี้แม่ลูกนะ 30,000
เนี่ย 30,000 กว่าเหมือนกัน32,000เหมือนกัน
32,000เหมือนกันหมดเลย
เนี่ยคู่เนี้ย
32
ครับคุยแล้วนี่
32หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นควายมาจากทับทันนะ
ไทย
อุทัยธานีนะคะทับทันเนาะ
ไปเราไปกอ
อยากดู ใช่
ไปฝูงใหญ่เลยเนี่ยเราดีจะแท้เลยเนี่ย ไทยแท้ครับ
ควายฝูงใหญ่
ไทยแท้ อย่างแล้วครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ32ผู้ใช่ไหมคะตัวนี้แม่ลูกผู้ แม่ลูกผู้32นะตัวนี้แต่ควายเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะ อ้วนใหญ่ ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็32เหมือนกันนะคะ 130อันนี้ควายจากอุทัยนะคะ ทีมงานอุทัยมาขายนะ
ไม่ลูกครับ30,000 นิด
แม่ลูกผู้หมดเลยเหรอคะลุง
ครับทุกคู่เลยครับ
โอ้ลูกผู้หมดเลย
30,000ไม่มาก
เออ30,000ไม่มากแล้ว
ครับใครต่อจะขายเลยละ ต่อไม่ได้ของผมอะต่อขายเลย
ต่อแล้วขายเลยเนาะ
ครับขายเลย
เออห้ามต่อต่อแล้วเดี๋ยวขายเลย
อ้าวจริงๆ ลองต่อจะคำมาขายดูอ่ะ
โอ้ลูกตัวน้อย
เนี่ยแม่ลูกมีสองชุด ตัวนี้32
ครับ
32ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น
แม่เดียวครับท้องแก่
แม่เดี่ยวท้องแก่นะ
ครับ
โอ้ท้องเยอะท้อง แก่มากนะเนี่ยหย่อนมากเลย
รอเลยครับลูกรอเลยครับเนี่ย26,500
26,500
500ครับราคาร้อง
คาร้อง
ครับ26,500
โอเคราคาร้อง สูงประมาณ125 บวกบวก125บวกได้นะคะ
130ได้ เดี๋ยวตึ๊บเลยนี่
ก็ควายอุทัยนะคะ
เนี่ยผมเพิ่งออกมาเลยสัก
ใครอยากชมควายอุทัยก็
เดือนนี้ทันตึ๊บเลยนะ
ถ่ายมาชมแล้วนะคะ
ราคาอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนมันก็ ยาวเยอะดีครับ
26,500 ราคาร้องนะคะราคาร้องทุกคน
ว่าหน้าดี
ควายอ้วนอยู่นะคะควายอ้วน
แต่ถ้าว่ามันเที่ยว เดี๋ยวรอด30,000ได้ไหม
แม่เดี่ยวท้องแก่ด้วยนะคะ26,500ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ อันนี้ของลุงชำนาญนะคะลุงชำนาญทีมงานอุทัยนะคะ
แม่แม่
ขอเบอร์ลุงหน่อยค่ะ เบอร์
085
ลุงชำนาญเนาะ
ไอ้ 081
ลุงชำนาญนะคะมาจากอุทัยนะคะเบอร์โทร 081 740
ครับ 740 4950
4950นะคะลุงชำนาญนะคะใครสนใจนี่นะไอตัวแม่สาวแม่ท้องอยู่นะ
ครับ ครับครับมาสนใจได้เลยแม่แล้วนี่แม่ลูกนี่
สนใจก็โทรมาได้เลยนะทุกตัวในนี้นะคะทุกตัวในนี้เลย
แม่ละ 35,000นี่สองแม่นี่ เฮ้ย
ตัวนี้ท้องป่ะคะลุงใช่ไหม
ท้องครับ
ท้องแม่ลูกท้องเนาะแม่ลู
เฮ้ย ครับ
คู่เลยเนี่ย
นี่แม่ลูกนี่
กสาวไหม
ตามแม่นี่ลูกมานี่ 35,000แม่ลูก
อ๋อลูก อ๋อแม่ลูกผู้
ครับ ลูกผู้ลูกใหญ่ครับแม่ลูกแล้วก็35,000แม่ลูก
35,000 ชุดนี้เลย โอ้
สนใจได้เลยครับ
อันนี้ท้องไหมคะเนี่ยตัว
ทอง
ท้องครับ
ท้องเหมือนกันท้องเหมือนกันเลยเซตนี้
รับประกันท้องเลยครับพี่ตัวเนี้ย
โอ้
สองแม่เนี่ยรับประกันท้องเลย
ชุดนี้เลย
ครับชุดมันเนี่ย
35,000ราคาร้องไหมลุง
ครับ
ร้อง
ราคาร้องด้วย
ต่อรถได้มั่งไม่ได้ร้องมาก
ฮะ นิดหน่อยเนาะใช่เอาที่แบบว่าเรา
นิดหน่อย ลดได้มั่งนิดหน่อย ครับลูกโตทั้งสองแม่เลย
นั่นได้ แต่ว่านั้นเป็นลูกผู้
ลูกผู้
ลูกผู้แต่มีท้องด้วย
มีท้องแม่นี้ก็มีท้องแต่แม่นี้ท้องแก่
นี่ท้องแก่ละท้องเขาหย่อนมากละ
ครับ ครับ
ให้ 35,000
แม่นี้ก็ท้อง แต่ยังไม่แก่ท้องนี้
ตัวนี้ท้องแก่มากแล้วเห็นเลยล่ะตัวเนี้ยเห็นยังไงก็คือ
ครับ
ท้องเห็นละใกล้คลอด35,000ราคาร้องนะคะทุกคนนะตัวนี้นะเป็นแม่ลูกผู้นะ
ครับ ครับ ครับ
ลูกเขาอยู่ข้างหลังนะแล้วก็มีตัวนี้อีกชุดหนึ่งนะ
แม่นี้ก็35,000ครับแม่นี้ก็ท้องแปะเลย
แม่นี้ก็ 35,000เหมือนกัน
ลูกผู้กัน
ลูกผู้เหมือนกันนะคะ
ท้องอ่อนๆหรือท้องแก่ๆครับเจ้านาย
ฮะ
ฮะ
ท้องอ่อนหรือท้องแก่
ท้องแก่แม่นี้
ท้องแก่ <laughs> ท้องแก่นะท้องแก่อันนี้ยิ่งแก่เลย
ท้องอ่อนๆ
ครับ
อันนี้ยิ่งแก่เลย
ฮะ
ท้องอ่อนๆไหมทิศ
ท้องอ่อนๆมีครับ
ท้องแก่เนี่ยท้องแก่ๆกลางๆเนี่ย35,000นะคะ35,000ใครสนใจนะควายอุทัยก็โทรมาหาลุงได้เลยนะคะ
นี่ พี่นุ่น เราพูดกันแบบเปิดอกเลยนะ
นะคะ จ้ะ
รุ่นเดียวกันนี่จะเป็นอย่างเงี้ยไปถามตามบ้านเนี่ยต่อเขา25อย่างเงี้ย พี่มาทางไหนนะกะพี่ไปทางไหนนะไปทางโน้นนะ
ไปกลับทางนั้นเหรอ
ไป
ไม่เขาไม่รู้ทางเขาไม่รู้ทิศทาง
ทางนี้อย่าไปนะ ทางนี้อย่าไปนะมันลกไปทางที่เกียนนี่ไว้หน่อยวะ
มาทางไหน
แกยังเล่นนวดน้ำมันไม่กันนะตัวนี้
ไม่ใช่
น่าจะงัง
ลงนะแล้วให้งงงังงง
งัง
รุ่นนี้ไม่งงแล้วกระเป๋าขาดจนงงไม่ไหว
เริ่มงง
เริ่มงง
ลุงบอกเริ่มงงนะ ราคาควายลงเยอะเริ่มงงแล้ว
เริ่มงง
เริ่ม
เกินน่ะ
ใช่
ควายอย่างเงี้ยราคาอย่างเงี้ยเคยขายถ้า60,000 70,000เดี๋ยวนี้30,000กว่าบาทอย่างเงี้ย
30,000ยังต่อแล้วต่ออีก
ต่อแล้วต่ออีกเงี้ยให้27อย่างเงี้ยถามดูที่ควายอ่ะ
ทำใจขายไม่ได้
ทำใจขายไม่ได้
เข้าใจ
เราไม่รู้จะหาทุนที่ไหนมาปลูก ทำไงถึงจะทำไงถึง ทำให้ราคาแพงได้
เป็นราคาควายที่ทำใจไม่ได้นะคะควาย นี่คือบรรยากาศในการซื้อขายนะคะ ซื้อขายในการต่อราคากันนะคะ ทุกคน ต้องต่อให้ได้อ่ะ คนจะเอาอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวโมโหกันนิดๆ
แต่จะไปทรมานกัน
พอส่งพอถามยื่นไปนะเอ้ยหาว่า
ต้องมีลูกอ้อนด้วยนะไม่ต่อให้เฉยนะต้องมีลูกอ้อนด้วย
เอา16ไปไหนพี่ยาย ผมขายเลยนะเอา16ไปเนี่ย
ค่ะใครสนใจก็โทรมาหาลุงได้เลยนะคะ มาดูควายลุงม่อมกันค่ะ สูง135เป็นแม่ลูกคู่ลูกก็ประมาณ3 เดือน4 เดือนได้นะคะ ลูกก็ตัวผู้นะคะ เนี่ยค่ะ
ประมาณ4 ตัว 5 ตัวแล้ว
4-5 ตัวแล้วใช่ไหม4-5 ตัวลุงไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะลุงเรียกราคาเท่าไหร่อ่ะ
32,000ก็แล้วกันคุยกันได้
นะลุงม่อมนะเนี่ยลุงม่อมประจำเลยเท่าไหร่คะ
32,000
บอก32ราคาร้องใช่ไหมคะ ของลุงม่อมนะคะ ราคาร้องคุยกันได้นะมีส่งฟรีไหมคะ
ก็ไปเวนจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งฟรี
อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะส่งฟรีนะคะของลุงม่อมนะคะแกก็จะส่งฟรีประมาณนี้นะคะ332 32ราคาร้องต่อรองได้ถูกใจก็ต่อรองได้นะลุงม่อมคุยง่ายลุงม่อมบอกคุยง่ายคุยง่ายนะคะใครสนใจแม่ลูกคู่นี้นะคะก็โทรมาหาลุงม่อมได้เลยนะคะวันนี้ของลุงม่อมมีแค่นี้นะคะมีแค่แม่ลูกแค่นี้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาแกได้เลยค่ะ จ้าเรามาดูควายผู้ใหญ่กล้านะคะ ตัวผู้งามๆเลยนะคะเนี่ย3 ตัวเลย3 ตัวยกเลยเหรอคะเนี่ย4เลย4 ตัวเลย งามๆเลย เนี่ยค่ะอ้วนๆงามๆเลย ยาวใหญ่ด้วยยาวใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย อ้วนมาก4 ตัวนะคะ4 ตัวเลยของผู้ใหญ่กล้านะ ใครที่ถามหาควายผู้ตัวใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ ก็นี่อ๋อนี่อีกตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ โครงก็ได้
ขุนต่อก็ได้
ขุนต่อก็ได้
เนื้อก็ได้
เออ เนื้อก็ได้ ชุดนี้เหรอคะเนี่ย
ครับ
อ๋อ ชุดนี้ราคายกนี่คือ
ราคาร้องครับ 36,000
36,000นะคะ 36,000ราคาร้องต่อตัวใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าคือยกจะได้ 36,000
ครับ
แต่
ต่อรองได้ครับ
เออ แล้วถ้าแยกล่ะ
ถ้าแยกก็นิดหน่อยเพิ่มนิดหน่อยครับ
เพิ่มนิดหน่อยเนาะ
จ้ะ
ผู้ใหญ่ใจดี ราคาร้องนี่ลดให้เยอะไหม
ได้บ้างครับ
ได้บ้างเนาะ
อยู่ที่ลูกค้าถูกใจครับ
อ๋อ แล้วถ้าเขาชมว่าหล่อ
หล่อครับ
ถ้า <laughs> เขาชมว่าหล่อเหรอ
หล่อครับ
หล่อครับ หล่อแล้วเขาจะลดให้เขาไหม
ลดครับ
ลดครับนะใครนะ <laughs> ใครที่มาซื้อควายผู้ใหญ่กล้านะ ต้องชมแกว่าหล่อนะ <laughs> ชมแก
ใจดีครับ
หล่อใจดีด้วยนะคะ
พ่อค้าใจดีครับ
ใจดีด้วยนะคะ
สูงยาวครับเนื้อครับขุนก็ได้ครับ
สูง ใช่ ควายแกสวยนะ
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ ถูกใจครับ
แล้วจะถูกใจนะสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ของผู้ใหญ่กล้านะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาแกได้เลยนะเน้นคอดูคอสิ คอนี่ใหญ่มากเลย
นะครับ
ดำเมี่ยมเลย คอนี่ใหญ่ มีตัวเนี้ยตอนดูนี่ขาเกอขาก็ใหญ่
แข้งขาโตครับ
ผิวก็มันๆเนาะ
ผิวมันครับ
ผิวมัน ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
บอกน้ำหนักดีครับ
เออ น้ำหนักดี 36,000ราคาร้องนะคะ ราคาร้อง ใครสนใจก็โทรมาหาผู้ใหญ่กล้าได้เลยนะคะ เบอร์ผู้ใหญ่กล้าค่ะ
เบอร์ 089 ครับ
089
960 ครับ
960 1349นะคะ ผู้ใหญ่กล้านะคะ อยู่ไหนคะเนี่ย อยู่ตำบล
ตำบลนายางอำเภอพิชัยครับ
อ๋อตำบลนายางควายอยู่ที่ตำบลนายางอำเภอพิชัยนะคะ นายางก็อยู่แถวนี้แหละ
อุตรดิตถ์ครับ อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์เนาะโอเค ใครสนใจโทรมาหาผู้ใหญ่กล้าได้เลยนะคะ
มีเยอะครับ
มีเยอะไหมของผู้ใหญ่
มีเยอะ มีเยอะครับ
มีเยอะใช่ไหมถ้าสมมติว่าอยากได้แบบตัวแม่ตัวลูกอะไรพวกเนี้ย
ครับตัวแม่ตอนนี้ก็มีครับ
ลูกหน่อยลูกหน่อยค่ะ ลูกหน่อยนะ โอ้ย แม่ตัวเนี้ยตัวสูงมากเลย อันนี้น่าจะเป็น
ตัวนี้อยู่ที่ 22,000ครับ
22ตัวเดียวเหรอคะเนี่ย
ครับ เป็นแม่ควายครับ
อ๋อ เป็นแม่ควาย เป็นแม่ควาย อันนี้ลูกไม่มี
ลูกไม่มีครับ ลูกตัวผู้ขายแล้วครับ
อ๋อ เพิ่งแยก
ครับ
ลูกเพิ่งแยกนะคะ เนี่ย22
ครับ
เนี่ยให้ราคา22นะคะ มีท้องเปล่าคะเนี่ย ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจไม่น่าจะท้องครับ
เนาะมันเป็นควายไร่ทุ่งนะ เพราะว่าสังเกตจากการไอ้นี่นะ จากขนจากอะไรของเขาเนาะ ก็จะประมาณนั้น อันนี้ราคาอยู่ที่22
ครับ 22,000ครับ ราคาขายถูกครับ
ขายถูก
ราคาแบ่งครับ
ราคาแบ่งเนาะ แบ่งปัน
มาแบ่งให้ลูกค้าครับ
เออ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะ
ดูแลเกษตรกรครับ
ใช่
ไม่แพง 30,000 40,000 50,000ครับ ราคาอยู่ที่ 22,000ครับ
ตัวนี้เขาสูงมากเลยนะ
สูงครับ
เออ 135กว่าเลยอ่ะ
ครับ
ดูหน้าดูตาดูเขา
แม่สาวลูกแรกครับ
แม่สาวลูกแรกนะ ลูกก็เพิ่งจะขายไปนะคะ นะคะ ลูกเพิ่งขายไป ใครสนใจตัวนี้ก็โทรมาหาผู้ใหญ่ได้เลยนะ เดี๋ยวค่ะเรามาซุ้มแม่ปอยกันนะคะ วันนี้มาดูควายแม่ปอยกันค่ะ วันนี้ของแม่ปอยมีอะไรมีแต่ตัวผู้เหรอคะเนี่ย มีตัวผู้นะคะ นี่ค่ะ ตัวผู้ตัวใหญ่สูงมากเลย สูงประมาณ140กว่าได้มั้งเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างสูงเลยเนาะขายาวๆ
150
ร้อยเกือบถึงเนี่ยแหละ
ผมมัน160
ฮะ ประมาณนั้นใช่ไหมคะเรามาดูอีกตัวนะคะ อยู่ในเซต ตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้ตัวหล่อใช่ไหมคะ ตัวนี้บอกว่ารูปหล่อนะคะ ตัวนี้รูปหล่อแม่ปอยเขาชอบตัวนี้นะรูปหล่อมากเพราะว่า นะ สูง140กว่า โอ้งามเขาก็งามจริงๆนั่นแหละนะ ดูสิ สวยงาม ขาก็ มันสมส่วนกันดี มันสมส่วนกันดี นะเนี่ย สูงหล่อ งามเลย จะทำพ่อพันธุ์ก็ได้ จะทำเนื้อก็ได้นะคะ เอาไปขุน เอาไปเลี้ยงไปขุน เอาไปเลี้ยงไปขุนก็ได้นะคะ ตัวนี้หน้าหล่อนี้แม่ปอยให้เท่าไหร่คะเนี่ย
35,000
35,000นะคะ ราคาร้องเนาะ ราคาร้องต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ทุกคน 35,000นะ เจ้าหน้าหล่อตัวนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็บ ไม่ว่าจะเป็นก้นเขานะคะ
ยังไม่ถ่ายฟัน
ฮะ
ยังไม่ถ่ายฟัน
มันยังน้อยอยู่ มันน่าจะยังไม่ถึง3 ปีมั้ง
ยัง
เขา
มันเป็นพันธุ์ใหญ่นะ
มันเป็นพันธุ์ใหญ่ถ้ายังไม่ถึง3 ปีก็แปลว่าเขาตัวใหญ่มาก เขาค่อนข้างที่จะใหญ่มาก
ไม่ถ่ายเลย
ฟันแท้ยังไม่ขึ้นนะคะ ฟันแท้ยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่เปลี่ยนฟัน นะคะ สูงประมาณ140กว่าได้เนี่ย ผิวเขาก็ค่อนข้างที่จะ เนียนนะคะ ขนขาวๆหน่อย สวยงามนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35,000ราคาร้องนะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ ก็โทรมาหาแม่ปอยได้เลยนะคะ ดูคอดิ เบอร์แม่ปอยค่ะ
087
087
044
044
0053
0053นะคะ ใครสนใจตัวนี้ก็โทรมาหาแม่ปอยได้เลยนะ เอาไปทำพ่อพันธุ์ได้อย่างงาม อันนี้ก็มีอีก3ตัวนะคะ ตัวใหญ่ของแม่ปอยนะเราไปดูตัวนี้อีกตัวนึงตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นอีก ตัวนี้ตั้งยาวตั้งใหญ่ตั้งสูงกว่าอีกนะ ตัวนี้มันไม่ใช่150แล้วเหรอเนี่ย ตัวเนี้ย ฮะ ตัวนี้ 105 เปล่าแม่ปอย เออ ตัวนี้สูงประมาณ 105 นะคะ สูงมากเลย ค่อนข้างจะสูงนะตัวนี้ อ่ะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้มีสี่ตัวนะคะ ราคาแยก 35,000 นะคะ ราคายกก็ 33,000 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สี่ตัวนี้นะคะ มีตัวที่หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามจะหล่อๆ หน่อยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่สี่ ตัวสี่นั่นตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ เนี่ยค่ะ ชุดนี้หล่อๆ สวยๆ งามๆ นะคะ ตัวผู้หมดเลย อายุก็จะประมาณ 2 ปี 2 ปีกว่านะคะ ใครสนใจชุดนี้นะคะ ก็โทรมาหาแม่ปอยได้เลยนะคะ